สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรัก ทุกท่าน วันนี้ผมได้นำเรื่องราว เกี่ยวกับพระพุทธรูปสำคัญ ใน พระนครกรุงศรีอยุธยามาเล่าให้ท่านได้ฟัง อภินิหารพระมงคล บพิตร พระมงคลบพิตรประดิษฐานอยู่วัดมหาธาตุ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เชื่อกันว่าสามารถดลบันดาล ให้ผู้มาบนบานประสบความสำเร็จตามใจปรารถนา เรื่องนี้เป็นที่กล่าวขานบอกต่อและสืบสานกันมา ตั้งแต่สมัยโบราณจนกระทั่งปัจจุบันนี้ นอกจากนี้ในประวัติศาสตร์ยังได้จารึก ไว้เป็นเอกสารชัดเจนว่า พระมงคลบพิตรได้แสดงอภินิหารให้ปรากฏอยู่บ่อยๆ เพื่อสื่อสารเหตุการณ์ทั้งด้านดีและด้านร้ายให้มนุษย์ทั้งหลายได้รับรู้ เพื่อนำไปไตร่ตรองหาทางป้องกันไว้ล่วงหน้า ในสมัยพระเจ้าเสือ มักจะเป็นลางร้ายมากกว่า ลางดี คือบอกเหตุแห่งหายนะครั้งสำคัญ นั่นคือลางสังหรณ์ ที่บอกว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป แผ่นดินจะร้อนระอุ จะมีการเข่นฆ่า ฟาดฟันกันอย่างทารุณโหดร้าย และชวน สยดสยองอยู่นานนับร้อยปีทีเดียว ในสมัยนายมะเดื่อ ขึ้นครองราชย์ที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าพระเจ้าเสือนั้น มีปรากฏการณ์ประหลาดเกิดขึ้นหลายครั้งเกี่ยวกับ พระมงคลบพิตร ครั้งหนึ่งนั้น ฟ้าผ่ายอดมณฑปพระมงคลบพิตรตกลงมายังพื้น ที่น่าอัศจรรย์ก็คือพระศอพระมงคลบพิตร หักลงมายังพื้น โดยไม่มีส่วนใดแตกบิ่น หรือสูญเสียความงดงามใดๆเลย ราวกับว่าพระเศียร สูงศักดิ์ สง่างามนั้น ถูกสายฟ้าอัญเชิญลงมายังพื้นดินด้วยศรัทธาแรงกล้า ทั้งนี้เพื่อแสดงลางร้ายอะไรบางอย่างที่ปั่นป่วน ปกคลุมอยู่เหนือแผ่นดินกรุงศรีอยุธยานั่นเอง โดยเหตุการณ์ต่อไปนี้ นั้นได้นำสู่การล่มสลายของกรุงศรีอยุธยานั่นเอง พระเพทราชาได้นำนายมะเดื่อ พระโอรสลับของสมเด็จพระนารายณ์เข้าเฝ้าถวายตัวเป็นมหาดเล็ก สมเด็จพระนารายณ์จึงทรงพระราชทานให้เป็นขุนหลวงสรศักดิ์ ด้วยพระเมตตา รักใคร่ สงสารในพระโอรสที่พระองค์ไม่อาจยอมรับ ในขณะขุนหลวงสรศักดิ์เองก็น้อยเนื้อต่ำใจ ที่พระราชบิดาไม่ยอมรับในความเป็นสายเลือด ก่อให้เกิดพฤติกรรมอันก้าวร้าวเกะกะเกเรตลอดมา แต่สมเด็จพระนารายณ์ก็ไม่อาจตัดสินพระทัยลงทัณฑ์ตามอาญาบ้านเมืองแต่อย่างใด ต่อมาขุนหลวงสรศักดิ์ได้เลื่อนชั้นเป็น อุปราชวังหน้า นำกำลังทหารวังหน้าปิดล้อมวังหลวง จับเจ้าฟ้าขวัญ พระโอรสของสมเด็จพระเพทราชาประหารชีวิต แล้วจึงเสวยขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งราชวงศ์บ้านภูหลวง ในพระนาม สมเด็จพระศรีสรรเพชญที่แปด แต่ผู้คนกลับเรียกว่าพระเจ้าเสือ เพราะพระองค์มีนิสัย โหดร้ายป่าเถื่อนนั่นเอง พระเจ้าเสือได้ทำลายชีวิตผู้หญิงมากมายเป็นประวัติการณ์ เพราะพระองค์มักยินดีในการเสพสังวาส กับหญิงสาววัยกำดัดอายุระหว่าง สิบสามถึงสิบสี่ ปี นางใดทนได้ก็ได้รับรางวัลมากมาย หากนางใด ทนไม่ได้ก็จะพิโรธ สั่งประหารชีวิต ทันที ความอำมหิตของพระองค์ไม่เว้นแม้กระทั่งหญิงสาวที่ทุ่มเทหัวใจและร่างกายให้แก่พระองค์ กล่าวคือ พระองค์รัตนาที่ปรนนิบัติพระเจ้าเสือมาด้วยความอ่อนน้อม อดทน จนได้รับพระราชทานเป็นพระสนมเอก แม้ว่าพระองค์รัตนาจะสวยมีเสน่ห์ แต่พระนางก็เกรงว่าอาจไม่สามารถผูกมัดจิตใจของพระเจ้าเสือ ไว้ได้ตลอดไป นางจึงต้องไปพึ่งหมอทำเสน่ห์ตามความนิยมในสมัยนั้น แต่โชคร้าย กลับเป็นของนาง เมื่อมีคน นำข่าวนี้ไปทูลให้พระเจ้าเสือ ฟัง พระเจ้าเสือจึงเรียกพระองค์รัตนามาพิจารณาไต่สวน เมื่อพระนางยอมรับ พระเจ้าเสือ แทนที่จะเมตตาลดโทษ กลับสั่งประหารชีวิต พร้อมกันถึงสามรายด้วยกันคือ หนึ่ง พระองค์รัตนานั่นเอง สอง หมอทำเสน่ห์ และสาม ผู้ที่นำข่าวมาบอกนั่นเอง คราวหนึ่ง พระเจ้าเสือจะเสด็จประพาสล่าสัตว์ในป่าเป็นการคลายเครียด จึงทรงมอบหมายให้โอรสทั้งสองคือเจ้าฟ้าเพชรกับเจ้าฟ้าพรเป็นหัวหน้าดำเนินงานทางเสด็จ ตรงไหนเป็นหลุมเป็นบ่อโคลนตมจะได้ไม่เสด็จผ่าน แต่แล้วในขณะพระเจ้าเสือเสด็จไปยังทางเส้นหนึ่ง เกวียนเทียมม้าของพระเจ้าเสือก็ตกลงไปในหลุมลึกแห่งหนึ่ง ทำให้พระเจ้าเสือถึงกับเสียหลักผงะหงาย พิโรธสองพระโอรส จึงตั้งข้อหาร้ายแรงว่าเป็นแผนการชิงราชสมบัติ จึงสั่งลงพระอาญาโบยตีด้วยหวายเกือบสิ้นพระชนคาหวาย ดีว่าเจ้าแม่วัดดุสิตมาขอร้องไว้ ซึ่งสันนิษฐานกันว่า เจ้าแม่ดุสิตก็คือมารดาของพระเจ้าเสือนั่นเอง ซึ่งหนีไปบวชชีอยู่ที่วัดดุสิต พระเจ้าเสือเป็นกษัตริย์อยู่ในช่วงปลายกรุงศรีอยุธยา ที่ประชาชนพากันขนานนามว่าเสือ อันเป็นสัตว์ป่าดุร้ายมีเขี้ยวเล็บน่ากลัวอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนของบรรดากษัตริย์ไทย จึงดูประหนึ่งรางร้ายแห่งความพินาศวอดวายของอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาได้ปรากฏเค้าลางขึ้นแล้ว หลังจากพระศอของพระมงคลบพิตรถูกอสนีบาตตกลงมายังพื้นดิน นั้นอีกสามปีต่อมา พระเจ้าเสือก็เสด็จเสด็จสวรรคตขณะพระชนมายุเพียง สี่สิบสอง พรรษา และครองราชย์ เจ็ดปีเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ลูกหลานของพระเจ้าเสือในสมัยต่อมาก็เกิดสงครามกลางเมืองครั้งใหญ่ ระหว่างวังหลวงกับวังหน้า ฆ่าฟันกันเองล้มตายมากมาย บั่นทอนกำลังกรุงศรีอยุธยาให้อ่อนแอลงตั้งแต่บัดนั้น เป็นเหตุให้กรุงศรีอยุธยาพินาศล่มจมล่มสลายในเวลาต่อมา พระมงคลบพิตรคือรูปพระปฏิมาแทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จริง แต่คุณสมบัติของพระองค์ถูกเสกสร้างขึ้นด้วยความเชื่อของชาวสุวรรณภูมิ ผู้เป็นเชื้อสายแห่งขุนบรมครั้งบรรพกาล สิ่งที่พระพุทธรูปแสดงออกจึงผสมผสานกับกลิ่นอายเร้นลับอาถรรพ์ตามคำสาปของผีเจ้าโคตร ขอบคุณนะครับที่กรุณาติดตาม ต่อไปคลิปต่อไปนะครับ ผมจะได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับการแกะรอยตำนานเลือดมาให้ท่านได้ฟัง โดยเรื่องต่อไปนั้นก็จะเป็นเรื่องดาวมรณะ กรุณาติดตามนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดี